ทีมงานอยู่ด้านข้างด้านหน้าเพราะฉะนั้นก็
โทษนะครับ นี่ครับ
เลือกถ่ายภาพหลบนะครับส่วนนะครับกำลังเก็บภาพที่ระลึกนะครับซึ่งภาพเหล่านี้ก็จะเป็น ภาพประวัติเมื่อวันที่ 27 ตุลา 63 นะครับวันอังคาร เราได้มาร่วมทำความดีกันนะครับ
ไก่พันตะไคร้ค่ะ
โอ้ครับครับ
เป็นสมุนไพรนะคะ ทานอร่อย
<laughs> ยั่วมากเลยครับคุณนะเดี๋ยวมาทานครับ
ดนตรีไทยจากโรงเรียนบ้านโคกตาลร่างกาย
ขนมลูกตาลเหรอครับคุณนะ
ครับ
ขนมลูกตาลเหรอครับ
เราก็จะกิน
ค่ะลูกตาล
อันนี้เหรอครับข้าวต้มเหรอ
เราก็จะกิน
อันนี้ข้าวต้มหัวงอกอันนี้ข้าวเม่า
โอ้ ข้าวเม่า
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวปิ้งใส่เผือกค่ะ
ครับ
เตรียมหมอแทนใจกัน พี่น้องนะครับบริเวณ ที่รับรองนะครับคณะสงฆ์มาถึงแล้ว
สบายดียามเช้าครับผม วันนี้ผม Theiywtamtawan ก็มาออกกำลังกายยามเช้านะครับกับพี่ชายผม พี่เป้ศรีสะเกษสบายดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 27 ตุลาคม พศ 2563 นะครับ ทุกวันอังคารนี่เขาจะมีกิจกรรมที่เกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำครับคือกิจกรรมการ ใส่ผ้าไทยครับผม แต่งชุดไทยแล้วก็มาใส่บาตรยามเช้ากันครับ ช่วง 6 โมงจนถึง 8 โมงเช้าครับ ไม่เกิน 8 โมงเช้าก็เสร็จแล้ว แล้วก็จะมีการนำสินค้าต่างๆจากชุมชนต่างๆจากต่างอำเภอมาขายครับ สินค้าผลิตภัณฑ์ในจังหวัดศรีสะเกษเราเองนี่แหละครับเพื่อนๆ วันอังคารหน้าหรือวันอังคารถัดๆไปถ้าเพื่อนๆมีเวลามาออกกำลังกายยามเช้าก็อยากให้มาเที่ยวมาชมกันนะครับ สินค้ามีให้เลือกให้ชมมากมายเลยครับผมและยังได้มาสัมผัสบรรยากาศวิวหลักล้านมาชมหอคอยจังหวัดศรีสะเกษ ครับผม และเสน่ห์ของการใส่ผ้าไทยครับผม ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาวศรีสะเกษมากๆครับเพื่อนๆ ทอดมันเหรอครับ
ไก่พันตะไคร้ค่ะ
โอ้ครับครับ
เป็นสมุนไพรนะคะ ทานอร่อย
<laughs> ยั่วมากเลยครับคุณนะเดี๋ยวมาทานครับ
ดนตรีไทยจากโรงเรียนบ้านโคกตาลอำเภอภูสิงห์ติดริมแดนเขมรนะครับก่อนที่จะถึงเขื่อนห้วยสลา
ครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าลูกๆเขามีความตั้งใจมาตั้งแต่เช้า
ครับ
ถ้าออกจากภูสิงห์เนี่ยต้องออกประมาณสักตี 4
ครับแสดงว่าต้องตื่นตั้งแต่ตี
คือ
3
ตี 3
เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับ
นอน
ต้ม
ใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับเพราะว่าโอ้ยได้มาแสดงออกงานใหญ่
ไม่หลับ ใช่ครับ
นะ
อนุญาตนะครับ
สมัยเด็กๆเนี่ยก็ตื่นเต้นนะ
ผมนึกถึง ผมรู้ว่าสมัยเราเป็นเด็กเนี่ยจะมีกิจกรรมพวกนี้เรานอนไม่หลับเลย
ครับ
อย่างเช่น ไปเข้าเดินทาง
เดินทางไกล
ไปเข้าค่ายลูกเรือ
ขนมลูกตาลเหรอครับคุณนะ
ครับ
ค่ะ
ขนมลูกตาลเหรอครับ
เราก็จะกิน
ค่ะลูกตาล
อันนี้เหรอครับข้าวต้มเหรอ
เราก็จะกิน
อันนี้ข้าวต้มหัวงอกอันนี้ข้าวเม่า
โอ้ ข้าวเม่า
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวปิ้งใส่เผือกค่ะ
เตรี
ครับ
ยมหมอแทนใจกระเพาะนะครับ
โบราณทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่คือ
เดี๋ยวมากินครับคุณนะ
ครับ
ภูสิงห์อีสานเรา
ครับ
เด็กนักเรียนลูก
วันนี้นะครับก็มีหัวหน้าส่วนราชการของเราหลายๆท่านนะครับมาเป็นแล้ว เราได้สถานการจังหวัดศรีสะเกษแล้วใช่ไหมครับ
ดีครับ กาแฟ
เราจะไม่ส่งไปให้ไปใช้ชีวิต ท่านรองอำนวยการ เชิญ
สวัสดีครับ <laughs> สบายดีสบายดีครับ
เราเป็นคนเกี่ยว
เออ
ไม่ธรรมดาแล้วนะครับเป็นหนุ่มนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็ไปพักเมืองเหนือเป็นที่ แล้ว ที่ตกมา เราไปไหนแล้วนะ เชิญ พี่น้องนะครับบริเวณ ที่รับรองนะครับที่จะมาถึงแล้ว ตอนนี้ใกล้จะได้เวลาแล้วครับ
สวัสดีครับพี่
เตรียมสถานที่ในการจะจัด งานวันลอยกระทงวันที่ 31 ตุลานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็น วัสดุนะครับที่เตรียมงานอยู่ด้านข้างด้าน
โทษนะครับ
ในท่านก็
ดีครับ
เลือกถ่ายภาพหลบนะครับ เอามุมสวยๆนะครับที่เราคิดว่าสามารถที่จะเก็บภาพได้ นะครับ สวยงาม มีที่มีสาวไทย ในช่วงนี้หลายๆภาคส่วนนะครับกำลังเก็บภาพ ที่ระลึกนะครับซึ่งภาพเหล่านี้ก็จะเป็น ภาพประวัติศาสตร์นะครับ เอาไว้ให้กับลูกกับหลานได้ดูนะครับว่า เมื่อวันที่ 27 ตุลา 63 นะครับวันอังคาร เราได้มาร่วมทำความดีกันนะครับ นุ่งผ้าไทยใส่บาตรที่ลานโคปุระห้วยทองคำแห่งนี้ครับ ช่วงนี้ดนตรีไทย นะครับ ก็ มาวันไหนก็หน้าตาดีเหมือนเดิมนะคุณหมอ เราไม่เคยแก่นะเราไม่แก่นะครับ นี่ มีแม่บอกว่ารับจองแล้วเนี่ย อ๋อ ถ้าไปถึงนู่
ก็เดินกลับนะลูกนะอย่าไปเลยนะยังไม่ได้ใส่บาตร
น้องๆสมาร์ททีมไปถึงไม่เดินกลับนะครับ ที่ใส่บาตรอยู่ตรงไหนอย่าลืมจำด้วยนะ
เพราะว่าชุดอำเภอมัดจำเข้ามานะครับโอ้โหไปเลยนะ
ครับ พยายามมาทุกสัปดาห์ครับ เพิ่งประสบผลสำเร็จสัปดาห์นี้ครับ
ใช่ครับท่านได้รับรางวัล สัปดาห์
ผอ.กศน
ใส่บาตรมาปีประมาณปีเศษๆนะ ก็มองอยู่แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร หมวกซ่อนตัวได้ดีมากเลยนะ
พยายามตบตาหาหมอหมักแล้วยังไม่เจอครับ
เมื่อมามองเขาบอกดูว่าใครแต่งตัวมี
เสน่ห์ของจังหวัดศรีสะเกษ ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเราครับ วันไหนเพื่อนๆว่างๆก็มาใส่บาตรยามเช้า ทุกวันอังคารนะครับผมหรือใส่ทุกวันก็ได้ แต่ทุกวันอังคารเขาจะมีกิจกรรมครับผมเพื่อนๆใส่ผ้าไทย มาใส่บาตรยามเช้ากันมาออกกำลังกายยามเช้า มาสัมผัสบรรยากาศปอดของจังหวัดศรีสะเกษครับณเกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำ โอเค แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับผม สบายดี